ครับพลอยไพลิน รูปหยดน้ำนะครับ สวยนะครับถ้าเราส่องดู ก็ไม่ เรียกว่าไม่ดำนะครับแต่ก็ผิวเข้ม พลอยไพลินแท้นะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจมจันทร์ จังหวัดจันทบุรีครับ พลอยไพลินเก่า ที่ค่อนข้างหายากการถ่ายก็อาจจะ ต้องใช้แสงพอประมาณนะครับแสงพอประมาณ ตอนนี้ก็แสงเริ่มใกล้มืดพลอยน้ำเงินก็จะถ่าย ยากหน่อยสีจะออกจะเข้มหน่อยครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจมจันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ พลอยไพลินแท้นะครับที่เราให้ดู ไพลินแท้ๆนับวันจะหายากครับ นี้ก็ ผิวเปิดสวยนะครับ พลอยไพลิน แต่ละ แต่ละ เม็ด ไฟดีผิวดีนะครับ